อ่าพี่พี่เลิ่นเหรอครับ
ครับครับครับ
นะครับพี่เลิ่นนะครับพี่เลิ่นครับผมเห็นพี่เลิ่นปลูกผักนี่เยอะมากเลยเออพี่เลิ่นมีแรงบันดาลใจอะไรนะครับในช่วงของโควิดเห็นมาปลูกโน่นนี่นี่อันนี้ข้างบ้านนี่เนาะ
ครับข้างบ้านข้างบ้าน
เออแนะนำทางนิดครับ อันนี้นี่จะปลูกอะไรนี่ครับ
อันนี้จะปลูกอ่าผักกาดเนี่ยลูกเกลือลูกเกลือ
อ่า
เพราะมันจ่ายทุกอย่างนี้มันประหยัดพื้นที่
ครับ
คือมันสมบูรณ์ในเมื่อตาว่าน้ำท่วมเราสามารถยกไปตรงอื่นได้
ครับ
ถ้าปลูกในในพื้นที่ดินถ้าน้ำท่วมก็มันตายทันที
อือฮึถึงพอดีมันถึงช่วงของฤดูฝนด้วยนะ
นั่นแหละ ซึ่งนี่ยกตัวอย่างที่ไอ้โบที่ก็มา ทำสวนทำลายที่พื้นดินนี่ที่เขาจะทำแบบนี้แต่นี่มันมันมัน มันพิษไปตรงอยู่อีกหนึ่งอะผมก็แต่นี่มันต้นนะแต่ตามรักก็จ่าย อ่าชอบปุ๋ย
ชอบปุ๋ยอ๋อ
อ่าชอบอาหารสัตว์
ครับ
ไอ้นี่คือลักษณะที่ว่า ผม
ของเลือดใจเนาะ
เขาเลือกยา
เออ
เลยทำเป็นประโยชน์แต่ว่าของของผมตรงนี้นะครับถ้าว่าคนนั้นคนใดพี่น้องหรือว่าคนนั้นคนใดว่าฉีดยาได้ไม่มีครับ
ครับ อ่า
แต่ในการตลาดตอนนี้เราอยู่ทึกไม่ไหวใจอยู่ว่าเราทำการพิษไม่มีสารพิษ
ครับ
แต่ว่าเอาของเราไปปนกับสารพิษ คือแต่ของที่เตะๆจริงมาถึงบ้านเรากับบ้านนอก
คือที่บ้านนี้ก็คือบ้านแม่ท่อมเนี่ยนะ
ๆกับบ้านแม่ต้มยกตัวอย่างที่เพ่งที่ใกล้ของที่
เออ
กระต้มเล็กๆทางนู้นถือได้ครับถือได้ถือได้ครับ
เออจะได้นั่นเนาะที่กลางบ้านที่กลางหมู่บ้านตามหมู่บ้านแบบนี้นะครับ
ครับ ถือได้ครับ ในหมู่สามถือได้เลยหมู่สองก็ถือได้แต่ลักษณะที่ว่าเราไม่ได้ก้าวไก่ลักษณะที่ว่าพี่น้องที่ว่าไปเห็นเขากลางมุงก็ก็ก็ปลูกก็ว่าไม่ฉีดยา
อ่าฮะ
กลางมุงคือผมไปประสบการณ์กับกลางมุงเขาฉีดอ้วกคำเขาฉีดเขาฉีดคือกลางโดยโดยโดยก็เรียกว่า ก็เรียกว่าให้ให้เป็นไอ้ ระเบียบถึงลักษณะที่ว่าตอนนี้ที่เขาฉีดยา
คือคือเอาไปดีว่าคือกล้องเล่าบันปลือๆกับเราไม่ชีดปล่อยเหตุผลอะไรครับ
ปล่อยให้เราทำกินเองเพื่อเลี้ยงชีพในครอบครัวลูกหลานได้มากคือกินได้ใบเฉย
ทำกิน อืม
จะยกยกอย่างว่าผมไม่ถือกะหล่ำปลีนี่กับติลาดออกมาล่างพี่น้องจะข้าวจะเป็นข้าวนั่นคือท่านผิดมากที่สุดดอกว่ากะหล่ำปลี
ครับ
อันนั้นมากที่สุดกับ
อืมไอ้คือคือตรงนี้นะก็ผุดแบบปลูกไปปลูกมาเนี่ยก็มีความรู้เนาะ
กับมีความรู้
ในเรื่องของการว่าเออใช้อะไรอ๋อขี้หัวต้องมักไว้ก่อนหรือปะนี่ไหม
ครับตรงนี้มันขั้นเหล็กก็ตรงบางที่บางกลางนะพี่น้องครับไอ้ ดินมันมันมัน